อาชีพในฝันนอกจากการเป็นนักร้องนักดนตรีหรือยูทูบเบอร์ครับ อยากเป็นนักดับเพลิงครับ
ร้องเพลงกันเก่งแล้วไม่ลองฝึกเต้นดูบ้างเหรอครับพี่ๆ เฮ้ยผมเต้นมาบ่อยนะ แต่ว่ามันไม่เคยเต้นแล้วออกมาได้เท่เลย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมาอีกแล้วกับพวกเรา POPมั้ย วันนี้ครับเราก็จะมาตอบคำถามครับผม Q and A ครับผม
ผมกับพี่ปองเนี่ยก็ได้โพสต์ให้คนมาถามเกี่ยวกับพวกเรา ก็คือทำคลิป Q and A นั่นแหละ
วันนี้ก็ทีมน้องๆครีเอทีฟเขาก็เลือกคำถามมาชุดหนึ่งเพื่อให้เอามาตอบทุกคน
เรามาดูกันดีกว่าว่ามีคำถามอะไรบ้างนะ อยากถามว่าช่อง POPมั้ยมีที่มาจากอะไรคะ ชื่อช่องน่ารักดี
ก็ชื่อ POPมั้ยเนี่ย <laughs> มันมาจากผมเองอะแหละ ก็คือนั่งคุยกับเหว่งกับเติร์ด เหว่งกับเติร์ดเขาก็บอกว่าอยากให้ช่องนี้มันเป็นช่องเพลง ผมอะก็เสนอว่าผมไม่อยากให้มันดูเป็นช่องแบบว่าที่มันเกี่ยวกับดนตรีจัดๆอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเดี๋ยวมันจะดูเป็นวิชาการหรือดูเป็นความรู้เกินไป อยากให้คนทั่วไปมีความสุขกับมันกับมันได้อะไรเงี้ยครับ ก็เลยนั่งคิดไปเรื่อย แล้วมันก็มีหลุดออกมาคำหนึ่งว่าแบบ อันนี้ป๊อปพอยังวะ ป๊อปไหม ป๊อปไหม ไม่ป๊อปอะ เอออะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเออว่ะ ป๊อปไหม
แต่ละคนเรียนจบอะไรมาคะ ผมนะครับ เรียนจบ ไอ ที ก็ผม Information Technology ครับ
ผมก็ช่วงมหาลัยก็ที่ครุศาสตร์เอกศิลปะศึกษาจุฬาครับผม
เพลงแรกที่หัดเล่นกีตาร์คือเพลงอะไรคะ โอเค เดี๋ยวเอากีตาร์มา
เพลงแรกที่หัดเล่นกีตาร์เหรอ เพลงแรกที่หัดเล่นกีตาร์ก็ได้อย่างเสียอย่างของอัศนีวสันต์
มาแล้ว หนทางสายเพี้ยน คือเพลงเปราะบางของ Body Slam นะครับผม คือผมอะเลือกเล่นเพลงที่ผมคิดว่าผมอะชอบนะ เพลงที่ผมชอบ แล้วก็มันจะทำให้มีแรงจูงใจในการเล่นให้จบ แล้วที่เฟี้ยวก็คือเพลงนี้มันดันมีคอร์ด F ที่เป็นคอร์ดทาบอยู่ในนั้น ซึ่งเป็นคอร์ดที่แบบว่าหลายๆคนแบบว่าท้อในการเล่นกีตาร์นะครับ เพราะมันจะเจ็บมือนิดนึง ผมก็ฝึกจนเล่นได้ แล้วมันก็ชินไปเลยอะไรประมาณนี้
ตอนทำช่องนี้ช่วงแรกๆยังเห็นพวกพี่ๆยังเขินและไม่มีความมั่นใจ ตอนนี้เริ่มชินกับการออกกล้องหรือยังคะ
อืม ถ้าสำหรับผมเหรอ ก็ยังเขินอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ยังเขินอยู่เหมือนกัน อาจจะเป็นเพราะว่าตอนถ่ายมีคนอยู่เยอะไง มีทั้งครีเอทีฟ มีตากล้อง มีอะไรก็เลยเขินๆนั่นนะ <laughs> ใช่ใช่
อืม ถ้าถามว่าเขินไหม เอาจริงๆนะ ไม่เคยเขินเลยนะ เพียงแต่ว่าช่วงแรกๆมันอาจจะยังแบบว่างงๆ เพราะว่ามันเพิ่งเปิดช่องเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเล่นอะไรไปทางไหน เราเล่นได้แค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
ในอนาคตจะมีแฟนมีตติ้งไหมคะ อยากเจอกับพี่ๆมากเลย หืม
มี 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 ขอให้สถานการณ์บ้านเมืองเราทุกอย่างกลับเข้าสู่ภาวะปกติเมื่อไหร่ มีแน่นอนเราอยากมีมากๆ เราอยากเล่นดนตรี เราอยากร้องเพลงให้ทุกคนได้ฟังแหละ
ช่วงที่ผ่านมาเนี่ย พี่เติร์ดกับพี่เหว่งเขาบอกว่าเขาจะจัด meeting เขาก็เริ่มจะวางแผนอะไรเงี้ยแล้วแต่พอโควิดมาปุ๊บก็เลยพับไปก่อน ก็ meeting ก็จะมีหมดเลยครับ มีเทพลีลา Let's Girl นะครับผม POPมั้ย ก็จะมีเล่นดนตรีด้วยนะ POPมั้ย อะ <chuckles>
จุดเริ่มต้นที่ทำให้พี่ปิงปองมาทำงานกับเทพลีลา จนมาเป็นช่อง POPมั้ย ทำไมต้องเป็นพี่โต้คะ เท่ากับว่าเป็นสองคำถามในคำถามเดียวเนาะ อ่ะ เล่าอย่างนี้เลย เหว่งเป็นเพื่อนของผมมาตั้งแต่สมัยประถม ตั้งแต่ประถมหนึ่งเลย มัธยมก็ยังที่เดียวกัน พอเรียนมหาลัยก็ดันเรียนมหาลัยเดียวกันอีกแต่คนละคณะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ช่วงหลังๆก็ได้กลับมาเจอกันบ้างอะไรเงี้ย แล้วก็มีวันหนึ่งเหว่งชวนไปถ่ายใน Little Monster ทีนี้ก็เกิดการสัญญาว่าผมจะต้องทำเพลงให้มัน ซึ่ง
ทำไมตอนนั้นมึงไม่มาเรียกกูไปร้องวะ
<laughs> ผมก็ไม่รู้
กูพยายามหาชีวิตอยู่ตอนนั้นน่ะ กูแต่งเพลงไว้ต้องเยอะ
โอ้
เดี๋ยวมึงเอาเพลงกูไปทำเพลงหนึ่งเลย
เออ ส่งมา
นี่มึงรับปากกูแล้วนะ
เออ ส่งมา ส่งมา
ไอ้สิงห์เพื่อนรักตอนนี้กูรักมึงมากเลย
แล้วทีนี้ทำไปทำมาก็เลยเถิด เหว่งก็ชวนเข้ามาทำงานด้วยที่ออฟฟิศนี้ จนเกิดเป็นเพจ POPมั้ยอย่างที่เห็นนี่แหละครับ ส่วนทำไมต้องเป็นโต้ ก็ถ้าพูดถึงคนในออฟฟิศนี้นะ คนที่ดูมีเซนส์ทางดนตรีที่สุด แล้วก็น่าจะจูน จูนอะไรได้ใกล้เคียงกับผมมากที่สุด มันก็ต้องเป็นโต้แหละ หลายๆคนก็บอกว่าโต้คือผมตอนยังเป็นวัยรุ่น และผมคือโต้ที่แก่แล้ว
ทำไมพี่โต้ถึงชอบ Ed Sheeran ครับ ต้องเท้าความไปก่อน ตอนที่ผมเริ่มเล่นดนตรีอะ ผมเล่นเป็นเพลงไทยถูกปะ แล้วผมอะไม่เคยฟังเพลงสากลเลย เคยฟังแต่ไม่ได้แบบชอบ จนมาถึงช่วงหนึ่งช่วงมันมหาลัยก็เริ่มฟังบ้างเล็กๆน้อยๆนะ ก็ดันไปฟังของ Ed Sheeran ตอนแรกอะรู้จักแค่เพลงไอ้นี่เลย Perfect เลย เพราะแม่งโคตรเพราะเลย ผมชอบเสียงเขาคือแบบว่ามันดูคลาสสิก ผมบอกไม่ถูก ก็เลยไปหาฟังเพลงเก่าๆ อู้ เลยชอบ แล้วไปหาฟังแบบไลฟ์คอนเสิร์ตอะ นึกออกปะ อันนี้คือจุดที่ทำให้ผมชอบเขาก็คือเขาเล่นแบบ one man show ครับ กีตาร์ตัวเดียว แล้วก็กับเอฟเฟกต์ของเขา เขาเอาคนอยู่ทั้งคอนเสิร์ตอะ คุณคิดดู ไม่ชอบได้ยังไงอะ โคตรชอบเลย แล้วก็เหตุผลที่ผมซื้อกีตาร์ตัวเล็กมาก็เพราะว่า เอ็ดนะครับผม ใช่
มี plan จะทำเพลงคู่กันแบบจริงๆจังๆไหม ไม่ได้ตามทุกคลิปแต่ว่าชอบมากเลย เมนพี่โตโต้
โอ้โห ขอบคุณครับ เอาจริงๆเพลงคู่อะ <chuckles> ก็มีไปหลายเพลงเหมือนกันนะ ที่ทำออกมา cover ก็จินนี่จ๋าใช่ไหม แล้วก็มีตายทั้งเป็นอะไรพวกนี้ครับ ถ้าทำจริงจังก็อันนี้ผมไม่ชัวร์ครับผม แต่ถ้าถามว่าอยากมีไหม ก็อยากอยากลองดูนะ
เอ้ยแต่ทุกวันนี้ก็มีหลายเพลงแล้วนะ เราก็ทำออกมาหลายเพลงแล้วนะ ยังไม่ดูว่าเป็นเพลงจริงจังอีกหรอ ก็นึกว่าจริงจังอยู่นะ ก็รอพวกเรานี่แหละ ถ้าพวกเรามีเยอะๆ กระแสมันค่อนข้างชัดเจนว่าทำแล้วไม่เจ็บตัว ก็ทำแน่นอน อยากทำ อยากทำ
How to ร้องเพลงเพราะ โอ้ ตัดไปที่พี่ปองเลยครับ
อันนี้ตอบยากเหมือนกันแฮะ เอาเป็นว่าซ้อม ฝึกซ้อมเท่านั้น แล้วก็ไปเรียน ยังไงก็ต้องฝึกซ้อมแล้วก็ไปเรียน เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มีพื้นฐานไม่มีทักษะไม่มีความเข้าใจเลยว่าวิธีการออกเสียงมันคืออะไรยังไงอย่างเงี้ย ไม่งั้นก็ไม่มีทางรู้ไปเรียนครับผม
ต่อมานะครับ คำถามจาก Instagram อาชีพในฝันนอกจากการเป็นนักร้องนักดนตรีหรือยูทูบเบอร์ครับ อยากเป็นนักดับเพลิงครับ <laughs> งงวะ งงวะ
อาชีพในฝันมันมีอยู่ไม่กี่อาชีพของผมอะ เอาจริงๆอะอาชีพในฝันของผมก็คืออยู่ในแวดวงวงการเพลงนี่แหละ อันไหนไม่เคยทำไม่ถนัดก็ก็สนุกดีเพราะมันก็ท้าทาย แต่ถ้าถามว่าแบบที่เป็น passion กับชีวิตเต็มๆเลยก็ก็คงมีแค่นี้แหละ
ผมอะอยากเป็นนักดับเพลิงเพราะว่าผมรู้สึกว่าเวลาได้แบบทำอะไรที่มันแบบออกแรงเยอะๆหรือแบบทำอะไรที่มันเสี่ยงๆนิดนึงอะผมจะรู้สึกว่าผมจะมีชีวิตชีวา แปลกปะโคตรแปลกเลยมีอาชีพสำรองด้วยนะอยากไปเป็นพวก คน เปิดไร่สตรอเบอรี่อะไร่ผักอะไรก็ได้ไร่ผลไม้อะนะผมอยากขายผลไม้ครับผม
ร้องเพลงกันเก่งแล้วไม่ลองฝึกเต้นดูบ้างเหรอครับพี่ๆ เฮ้ยผมเต้นมาบ่อยนะ ผมเต้นบ่อยนะ แต่ว่ามันไม่เคยเต้นแล้วออกมาได้เท่เลย <chuckles> รู้สึกว่าตัวเองไม่มีพรสวรรค์ทางด้านเต้นน่ะ
ผมเคยเต้นบีบอยนะครับถ้าครีเอทีฟคิดคอนเทนต์มาก็ก็ก็ได้นะครับผมกับพี่ปองก็จะเป็นดูโอเป็น ก๊อปไม้เนี่ย <laughs> ก๊อปไม้ของจริง พี่โตโต้ได้เรียนร้องเพลงไหมครับหรือว่าฝึกเองเห็นในคลิปพี่โต้ร้องเพลงเพราะมากๆเลยครับโอ้โหขอบคุณมากๆเช่นกันครับก็ผมไม่ได้เรียนร้องเพลงเลยครับผมเน้นเขาเรียกว่าอะไรอะแบบว่าฝึกฟังฝึกร้องไปเรื่อยๆอะคือตอนแรกเลยนะผมต้องบอกก่อนว่าเด็กๆอะผมเป็นคนชอบร้องเพลงอยู่แล้วอันนี้ผมไม่รู้ด้วยแม่ผมมาบอกว่าอุ้มไปไหนผมก็จะร้องเพลงอะไรเงี้ยโดยพีทมูอะ <laughs> ของวงไฟอะจนมาอยู่ช่วงหนึ่งจนม.ต้นมั้งผมเริ่มรู้สึกชอบฟังเพลงขึ้นมาแล้วก็มีเพลงไทยเพลงหนึ่งของสิงโตเดอะสตาร์เธอยังจำมันได้ไหมเพลงนี้อันเนี้ยผมก็นั่งเปิดฟังแล้วก็ร้องไปร้องเพี้ยนด้วยนะแต่ไม่รู้ตัวครับไม่รู้ตัวจนพ่อซื้อของแล้วเดินผ่านปุ๊บร้องอะไรของมึงโตร้องเพี้ยนใช่ไหมผมก็ เพี้ยนอ่ะ เพี้ยนอ่ะจนตอนนั้นน่ะมันเป็นจุดเปลี่ยนให้ผมแบบว่าร้องเต็มเสียงอ่ะคือเริ่มแรกเลยที่ผมจะให้จะให้มันร้องเพลงได้ร้องเพลงถูกต้องตามที่ต้นฉบับร้องคือร้องเต็มเสียงนะครับผมแล้วมันก็ต้องอาศัยการฟังอะว่าแบบว่าเสียงเรากับเขาตรงกันหรือยังอะไรประมาณนี้คือผมบอกไม่ถูกอ่ะก็คือเริ่มจากการที่ร้องเพราะไงก็คือพ่อด่าครับ <laughs> ใช่ใช่พ่อด่า
พี่ปองกับโต้มาทำงานด้วยกันปรับตัวเข้าหากันเยอะไหม
ปรับตัวไม่ไม่เยอะแต่ก็ไม่น้อยครับคือพี่ปองเขาเป็นคนที่สบายสบายฟรีสไตล์ครับผมเขาเป็นคนใจดี
ก็ต้องปรับตัวเข้าหากันนั่นแหละ แต่ว่าไม่ได้ปรับตัวเข้าหากันเยอะเท่าที่คิดนะ ส่วนหนึ่งด้วยอาจจะเป็นเพราะว่าโต้ก็มีลักษณะนิสัยบางอย่างที่ที่คล้ายผมอะในมุมนึงเราก็เอ็นดูอะเออก็เหมือนลูกเหมือนหลานอะไรอย่างเงี้ยนะ
แล้วก็อายุต่างมีผลกับการทำงานไหมมีผลนิดนึงมันมันเป็นเพราะว่าผมอะถ้าเจอใครอายุเยอะกว่าไม่ว่าจะปีหรือสองปีนะผมก็จะเป็นคนเคารพเขาเนอะแต่คือผมคิดเสมอว่าช่วงเวลาชีวิตอายุที่ห่างกันปีนึงเขาอาจจะเจออะไรมาเยอะกว่าเราก็ได้แล้วยิ่งพี่ปองห่างกับผมกี่ปีเนี่ยโอ้โหสิบเก้าปีสิบเก้าครับผมมันก็ต้องแบบว่ามีผลสำหรับผมนิดนึงก็คือผมก็ต้องแบบว่าเคารพเขา มากๆระดับหนึ่งเลยนะ แต่ตอนถ่ายคลิปที่เห็นผมกวนตีนพี่ปองนั่นคือก็แค่ในนั้นแหละครับนะครับผม ตัวจริงไม่ได้กวนตีนอะไรที่พี่เขาสอนผมก็ฟัง ครับผม
มีอะไรอยากฝากถึงเด็กๆที่ยังค้นหาตัวเองไม่เจอ และอาจจะกำลังหมดหวังกับอนาคต ไม่เป็นไรนะ เรายังค้นหาตัวเองไม่เจอ ก็ไม่เป็นไร ไม่ได้ไม่ได้มีทุกคนบนโลกนี้ที่รู้ตัวว่าตัวเองจะต้องไปเป็นอะไรตั้งแต่เด็กๆ
ผมไม่ได้จะทำให้น้องๆอะดาวนะ ผมก็ยังหาตัวเองไม่เจอเหมือนกัน ที่ผมมาทำตรงเนี้ย ผมแค่รู้สึกว่าผมทำได้ มันหาเงินได้ มันเลี้ยงตัวเองได้ มันเลยทำ
อีกอย่างหนึ่งในตลอดชีวิตที่ผ่านมาว่าบางทีสิ่งที่เราอยากเป็นกับสิ่งที่เราทำได้ดี บางทีก็ดันคนละเรื่องกันเว้ย ยกตัวอย่างเช่นอย่างผมเนี่ย ผมชอบร็อก ผมชอบอิเล็กทรอนิกา ผมชอบเพลงแบบเปรี้ยวๆอ่ะ แต่ว่าตัวผมเองก็สังขารและบุคลิกและเนื้อเสียงเราเป็นแบบนี้ไง เออ เราร้องเพลงเพราะๆแบบฟังสบายๆแล้วมันดีกว่าอะไรเงี้ย ซึ่งนั่นก็เป็นสิ่งที่เราทำได้ดีกว่าสิ่งที่เราอยากเป็นอะไรเงี้ย เราแค่มีชีวิตอยู่ให้ได้ก็พอ เราหาความสุขจากอย่างอื่นได้ครับ
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาถามคำถามกันไม่ว่าจะใน Facebook YouTube ไอ จี Twitter ของพี่ปองนะครับผม
ขอโทษด้วยนะที่ตอบอาจจะตอบได้ไม่ครบทุกคนเพราะว่าถามกันมาเยอะมากนะ ก็เลือกมาได้ประมาณเท่านี้ อย่างนั้นฝากติดตามเราต่อด้วยนะครับ แล้วก็ สามแสนซับในปีนี้ฝากด้วยทุกคน
ช่วยกันกด Subscribe ด้วยครับ กดคนละครั้งนะครับ อย่ากดสองครั้งนะครับ กดสามครั้งได้ครับ แล้วก็ฝากช่วยกันแชร์ YouTube ไปให้พ่อแม่พี่น้องหรือเพื่อนๆช่วยกันกดด้วยครับ
ไปถึง สามแสนซับด้วยกันนะทุกคน เจอกันคราวหน้าวันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
Popมั้ย Popมั้ย